อันนี้ก็เป็นเรื่องตลกนะครับที่ทางเข้าสนามเนี่ยมาออกันอยู่ทางเดียว ถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยทางเข้าสนามเนี่ยเขาจะมีเกตในการเข้าเนี่ยหลากหลายทาง ทางเหนือทางใต้ทางสแตนตะวันออกสแตนตะวันตก อันนี้เนี่ยเราเอา ไอ้รั้วมากั้นแล้วก็เข้าทางเดียว ร้อยคนมันติด เนี่ยไทยแลนด์ครับ ดีครับ สไตล์ไทยๆครับ ระหว่างที่นั่งรอเข้าสนาม นี่ Thailand Only ก็ต้อง นั่งกันตามสนามหญ้าแบบนี้นะครับ สไตล์ไทยๆก็คือเราไม่ได้มีจุดแบบ จุดนั่งรอที่มันเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ก็ นั่งกันตาม สนามหญ้า ก็ได้บรรยากาศดีครับ สไตล์ไทยๆครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ รอเปิดเกตให้เข้าอยู่ ตอนนี้นาฬิกาเอ็มอยู่ประมาณ สี่โมงครึ่ง แต่เขาบอกว่าเขาจะเปิดเกตให้เข้าตอนห้าโมงครึ่ง แต่ตอนนี้คนก็มาแบบ มาต่อเรียบร้อยแล้ว รอที่จะแบบเข้าไปจองโซน เพราะว่าถ้าเป็นถ้าจะไม่ผิดเนี่ยโซนที่มันเป็น ไม่มีหลังคาเนี่ยมันต้องแบบ มีแค่ล็อกโซนเฉยๆแต่ไม่มีการล็อกที่นั่ง เพราะฉะนั้นใครไปก่อนก็ได้ก่อน อันนี้ก็เลย เขาก็เลยรีบต่อรีบเข้ากันนะครับ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ไปซึมซับบรรยากาศแล้วกันครับ เราคงไม่ไปแย่ง ที่เขาเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องรอเพื่อนด้วย โอเค วันนี้น่าจะสนุกครับ ทีมชาติไทยคงเต็มที่แน่ สไตล์การจัดงานแบบไทยๆเลยครับ สนามอยู่ตรงนี้ จุดรับตั๋ว ไปอยู่อีกนู่น ไปอยู่อีกโซนหนึ่ง จุดนั่งรอระหว่างแข่ง นี่ครับ ตามสนามหญ้าต่างๆ นี่ ไม่มีจุดนั่งรออะไรทั้งสิ้น นะครับ นี่ครับสไตล์ไทยๆ โอ้โห ดูนะครับ เมฆ เมฆดำมาเลย นี่ ฟ้าสว่าง โอ้โห เมฆดำ จะตกไหมเนี่ยวันนี้ โอ้โห ค่อยๆลอยมาเรื่อยๆเลยครับเนี่ย ตอนนี้คนเพียบเลยครับ โอ้ นี่คนเริ่มต่อแถวเตรียมตัวเข้าสนามมาแล้วนะครับ ประเทศเราไนซ์ครับ เจอ เจอกองเชียร์จีนนี่เราขอถ่ายรูปด้วยหมดเลยนะครับ
เช็ค
love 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 ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ ประตูจะเปิดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที และการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ค่ะสำหรับสมาชิกช้างศึกนะคะ สามารถเข้า
นี่นะครับ ตอนนี้มา
足球赛
มาต่อแถวแล้วนะครับโอ้โห
开门的时间是下午五点半，比赛开始的时间是下午七点半。对于中国人，可以进入在十到二十七号进入，
จริงก็ดีใจนะครับที่ เวลามีแข่งทีมชาติแล้ว คนดูแน่นขนาดนี้
可以在前面张贴的标志上看到。对于纪念卡，
ถ้ายิ่งเป็นแมตช์บอลโลกด้วยไม่แน่นก็ไม่รู้ว่าไงเลยครับ เดี๋ยวมาเจอเกาเกาหลีพี่ซุนฮงมินนี่
可以将在入口处收到。中国人观众可以在W 一门进入。观放飘炮或者冷火。场上不允许吹口哨、喇叭和激光，不要着助练，请勿携带毒品进入现场，禁止任何与政治、
สนามคงแตก คนเยอะจริงๆ ภาษาจีนด้วยนะครับแหม
种族主义和商业相关的标志或者符号。
任何种类的宠物均不得进入场地。
เฮ้ยแต่เมฆไปแล้วนะครับ
禁止使用自拍杆，请勿将任何物体扔入场地内，不要驾驶无人机，请严格遵守以。
เมฆพาไปด้านนู้นเลยนะฮะ
สามารถเข้าได้ที่ประตู อี สอง อี สี่ อี หก และ อี แปด ผู้ชมที่ถือบัตรโซน S สามารถเข้าได้ที่ประตู เอส หนึ่ง และ เอส สอง และ เอส สอง ค่ะ และเพื่อความสะดวกของลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถสอบถามสตาฟที่ใกล้ที่สุดของท่านได้เลยค่ะ ขออนุญาตแจ้งกฎกติกาให้ทุกท่านทราบดังนี้ ไม่อนุญาตให้นำสิ่งของต่อไปนี้เข้าไปในสนามการแข่งขันได้แก่
ตอนนี้กำลังจะรอขึ้นแล้วนะครับ ไปครับคุณพ่อโอ๊ต
ไปครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ เอ๊ะทำไมมันมีสองทำไมมันมีสองจออ่ะ
ไป อ้าวนี่เราแบ่งจอไง
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะอ่านอันไหนอ่ะ
อัดคู่สิครับ
เฮ้ยทำไงทำไม่เป็น
นี่ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้วนะครับ
โอ้ย
ไม่มีไม่มีที่นั่งเอ้ยไม่มีที่ล็อกที่นั่ง
บ้าบอ
ใครไปก่อนได้ก่อนเอ้ยแซงความเจริญของประเทศระดับหนึ่งนะครับ
และ E อยู่ตรงไหนอะครับ E หนึ่งนะครับ
เราน่าจะ อี หนึ่ง
ไม่นะครับ E หนึ่งไปทางไหนครับ
อ่าโอเคครับนี่ครับ อี หนึ่งครับ
ยังไม่ยังไม่แจ๋ไม่แจ๋ เอาไปเข้าก่อน อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวขอโชว์บัตรก่อนนะคะ อันนี้การสองพันค่ะของน้องผู้หญิง เดี๋ยวขอขอสแตมป์มือก่อนนะคะ สแตมป์มือก่อนนะคะ อี หนึ่งนะคะ ค่ะ
อ่า อี หนึ่งครับ
เชิญครับ
อี สอง อี สามขึ้นด้านบนเลยนะคะ
นี่
เอาข้างล่างไหม
ได้เหรอสิ
หรือว่าเอาข้างบนนี้ไม่เห็นชัดดีนะ
ก็มุมนี้ก็ได้นะ
เนี่ยแถวๆเนี้ย
ตรงกลางๆ โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็พอแล้วเนี่ยลุกง่ายออกง่ายด้วย
อืม
เนี่ย
ตรงทางออกนิดหน่อยไหม
ได้
อ่าคุณโอ๊ตครับวันนี้คุณโอ๊ตคิดว่าจะสกอร์จะเป็นไงครับ
ขอแค่ไม่แพ้ก็ดีแล้วครับ
เอางั้นจริงเหรอนี่เล่นในบ้านมันนะ
ต้องชนะเลยอ่ะ
อ่ะ เขาบอกกันส่วนใหญ่สองศูนย์
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งต้องโดนบ้างนะ
ต้องโดนบ้างนิดนึง
อันนี้บรรยากาศในสนามนะครับคนกำลังเริ่มมาแล้ว สนามวันนี้สวยงามมากนะครับ ได้ข่าวว่า รื้อหญ้าปูใหม่หลังจากที่โดนด่าในแมตช์สเปอร์ไป หญ้าสวยเชียว ตอนนี้เนี่ยนักเตะก็เริ่มลงมาวอร์มแล้วนะครับ เอ็มอยากให้เพื่อนๆดูนะ ปกติเวลาดูถ่ายทอดสดเนี่ยเราจะไม่เห็นการวอร์มอะไรแบบนี้ เราจะเห็นเกมการแข่งขันเลยเป่านกหวีด แต่พอมาดูในสนามเนี่ยเราจะเห็นนักเตะวอร์ม ปกติการวอร์มเนี่ยเขาจะมีการวอร์มสองชุด เห็นไหมครับที่เดินมาก่อนชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดผู้เล่นตัวจริงเขาจะวอร์มก่อน ในขณะที่ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยก็จะไปวอร์มอีกฝั่งหนึ่ง เอ็มอยากปล่อยไหลเนี่ยให้เพื่อนๆดูการวอร์มของทีมชาติไทยในคลิปนี้ เทียบกับทีมชาติจีนในคลิปหน้านะครับ แล้วจะรู้ว่าการวอร์มเนี่ยแบบที่มันถูกต้องหรือเป็น professional วอร์มยังไงเพื่อให้พร้อมลงไปเล่นเลยดีตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวดูในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอ็มจะปล่อยไหลยาวๆไปนะครับ